จ้าสวัสดีจ้ามื้อนี้ก็มาพบกับช่องน้องช่อน ชาแนล อีกตามเคยเนาะจ้า มื้อนี้ช่องน้องช่อน ชาแนล ก็มีแนวทางหวยหุ้นไทยเย็น ของวันที่ สิบเจ็ดกุมภาพันธ์ก็มีมาให้คือเก่าเนาะจ้า แต่ก่อนที่เราจะไปเบิ่งแนวทาง ช่องน้องช่อน ชาแนล ก็มาขอกำลังแรงใจ จากผู้ที่มาติดตามรับชมคลิปน้องซ่อนจ้า ก็ขอให้ซอยกดไลค์ กดแชร์กดติดตามฝากคอมเมนต์ให้กำลังใจ กับช่องน้องช่อน ชาแนล อีกช่องหนึ่งแน่เด้อจ้า ขอบคุณจ้า ก่อนที่เราจะไปเบิ่งแนวทางเฮาก็มาเบิ่งรายงานผลก่อนเนาะจากของหุ้นไทยเย็นวันที่สิบห้ากุมภาพันธ์เนาะจ้ะเนาะว่าผลออกตัวใด จากที่เฮาให้ไปเฮาก็ให้ฟันศูนย์วิ่งรูดหนึ่งกับศูนย์ ผลที่ออกมาบนออกศูนย์สี่ห้าล่างออกเจ็ดหกจ้ะเฮากับข่าวบนเนาะจ้ะเนาะเป็นตัวฟันวิ่งศูนย์ก็ออกศูนย์สี่ห้าเนาะจ้ะเป็นจังไดเนาะจ้ะสำหรับผู้ที่มาติดตามชมคลิปน้องซ่อน ชาแนลจ้ะได้ไปเป็นแนวทางได้หลายได้น้อยกันบ่ก็ดีใจนำเนาะจ้ะกับข่าวบนกันไป กะเบิ่งรายงานผลกันไปแล้วเนาะจ้ะก็ไปตามต่อด้วยเนาะสำหรับแนวทางหุ้นไทยเย็นของวันที่สิบเจ็ดกุมภาพันธ์เนาะจ้ะเนาะ ว่ามีแนวทางตัวเลขให้เฮาตัวใดแน่เฮาก็ไปเบิ่งแนวทางกันเลยจ้า จ้าเฮาก็มาตามต่อเนาะจ้ะเนาะสำหรับแนวทางหุ้นไทยเย็นของวันที่สิบเจ็ดกุมภาพันธ์เนาะจ้ะ ก็ไปเบิ่งตัวเด่นก็ให้เด่นห้า กับเด่นหกไปเบิ่งฟันวิ่งรูดเนาะจ้ะมาเบิ่งฟันก่อนก็ให้ฟันห้า วิ่งรูดไก่หกกับห้า ไปเบิ่งตัวเน้นแล้วก็ตัวรองเนาะจ้ะมาเบิ่งตัวเน้นกันก่อนตัวเน้นก็ให้ ห้าหก ห้าเจ็ด ห้าแปด ห้าเก้าจ้ะไปเบิ่งตัวรองตัวรองก็ให้ หกหก หกเจ็ด หกแปด หกเก้าจ้ะไปเบิ่งแนวทางตัวเน้นตัวจอสองตัวก็ให้เล่นไปกลับนำเนาะจ้ะแต่ว่าแต่ละมือสำหรับตัวเน้นตัวจอสองตัวก็จะเข้ายากแน่ก็จะมีเขาบ้างหลุดบ้าง เฮาก็ใช้แนวทางเป็นฟันวิ่งรูดจ้ะตัวนี้จะเข้าง่ายเล่นง่ายกว่าสำหรับผู้ที่ชื่นชอบฟันวิ่งรูดก็ลองเอาไปเป็นแนวทางกันเบิ่ง เฮาก็เบิ่งแนวทางกันไปแล้วเนาะจ้ะเป็นจั่งใดแน่เนาะจ้ะมื้อนี้ผู้ที่ติดตามรับชมคลิปน้องซอน ชาแนลจ้ะเบิ่งแนวทางหุ้นไทยเย็นของวันที่ สิบเจ็ด กุมภาพันธ์ไปแล้วเนาะจ้ะเนาะเบิ่งตัวเด่นตัวเน้นกันแล้ว มีตัวมักตัวชอบ ถูกอกถูกใจกันบ่เนาะจ้ะ มักชอบตัวใดเฮาก็สามารถเอาไปเสริมเป็นแนวทางใด เพื่อเฮาจะได้เอาไปเล่นเน้นหนักเน้นเบา ตรงกับเลขที่เฮาคิดไว้ ท้ายนี้ช่องน้องซอน ชาแนลก็ขอขอบคุณผู้ที่มาติดตามรับชมคลิปน้องซ่อนจ้ะ ก็ขอให้มีความสุข สุขภาพแข็งแรงกันทุกผู้ทุกคนเนาะจ้า พบกันใหม่ในคลิปหน้า คลิปนี้ช่องน้องซอน ชาแนลก็ขอขอบคุณจ้า สวัสดีจ้า